คุณคะ
ฮะ
ここのドリンクどれも均一価格よ。
แขนแขนมีหางตอนไหนวะเนี่ยหน้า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 โอ้ยโอ้ยมึงถูจังเลยโอ้ยมึงถูจนกูจะมีอารมณ์แล้วเนี่ย
均一価格がいっぱい。声優。
สวัสดี
お引っ越しおめでとうございます。
ありがとうございます。
ユーフォーかと思いました。
มีนก
เห็นไหมมีนกบินข้ามบ้านได้ด้วย
わからないこと
เมาปะเนี่ย
ฟ้าเหรอ
いいお医者さん知ってます。
それならこれ。
นี่เห็นไหมมีโทรศัพท์
โทรศัพท์ของจะได้ไงอะ
ดูซูมเข้าไปได้ด้วยนะว่าอยู่ที่ไหน
เดี๋ยวอยากรู้เรื่องนกเมื่อกี้
ฮะ
นกนกนกอะนก
ก่อนนะ
นี่จะขายของเหรอคะ เอาไม่ฟังเหรอ
ก็ไม่ได้ไปขายหรอกแค่ห้าเซล
แดกแม่ง
シンプルスマホはソフトバンク。
日本の加藤部長
ไม่ดูเอง
ลูกน้องลูกน้องมึงสำคัญนะฮะ
部下に
เอ้ยโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพวกมึงลบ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 โอ้มึงโยนไม่ดูเลยกูหัวหน้ามึงนะเนี่ยแม่งไปเรียกมึงมาเคลียร์ดิมึงมาดิมึงมาดิเลยมึงมาดิ